สวัสดีนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ168มหาพุทธคุณบารมีแรงครูครับท่านครับ ศูนย์รวมแบ่งปันวัตถุมงคลหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโททุกรุ่นทุกรายการนะฮะพระใหม่ยอดนิยมรายการหลักๆ รายการสวยๆทางโซนภาคอีสานก็เป็นบางครูบาอาจารย์ก็ไม่หมดนะครับ ไม่หมดแล้วก็ทาง ภาคใต้นะครับ ก็พยายามเอารายการหลักๆ รายการสวยๆรายการวัดจัดสร้างสร้างน้อยๆนะครับ มาแบ่งปันพี่ๆนะครับพี่ๆครับ 0614301993 นะครับ ช่องทางการติดต่อ นะครับ โทรมาเบอร์นี้ได้เลยนะครับพี่ๆครับ อ่ะเดี๋ยววันนี้ของเพิ่งมาถึงนะครับ เป็นรายการพิเศษเลย นะครับ เป็นเหนือดวงหลวงปู่เปลื้องนะครับ วัดพังดานจังหวัดพัทลุงสายใต้นะครับ สายใต้ เอาใจ วัยรุ่นนะครับ เอาใจวัยรุ่นทางใต้นะครับพี่ๆครับ แล้วก็ผู้ที่มีความเคารพความศรัทธาในครูบาอาจารย์ทางด้านภาคใต้นะครับ อ่ะของเพิ่งมาถึงนะครับ ก็ รายการนี้นะครับเป็นเนื้อ ทองแดงนะครับ เนื้อทองแดงผิวไฟนะครับ แช่น้ำมันว่านนะครับ พิเศษตรงไหน เดี๋ยวจะแกะให้รับชมกันนะครับ เพราะว่ารายการนี้นะครับ รู้สึกว่าบูชาได้ที่วัดเท่านั้นนะครับ รุ่นนี้นะฮะเนื้อนี้นะครับจัดสร้าง ให้บูชาที่วัดเท่านั้นนะครับ ไม่ได้เป็นรายการจองอะไรใดๆทั้งสิ้นนะฮะนี่เลย เหนือดวงหลวงปู่เปลื้อง วัดพังดานจังหวัดพัทลุงครับ นี่เลย คือรายการนี้รู้สึกว่าจะสร้าง 2,567 เหรียญนะครับ เป็นภาพปีที่แล้วตรงกับพศการจัดสร้างเลย นะครับ เป็นภาพปีที่แล้ว นะครับ เป็นเหนือดวงรายการนี้สวยจัดนะครับ เดี๋ยวจะแกะให้รับชมกันพิเศษตรงไหนนะครับ ที่วัดเห็นเขาบอกว่า เป็นรายการธรรมดานะพี่นะ แต่ว่าตัวนี้แบ่งปันมากับพี่ชายนะครับ พี่ประสานปานเพชรนะครับ ขออนุญาตเอ่ยชื่อนะครับ ไม่เสียหายนะครับ ที่ขอขอบคุณมากที่แบ่งปันมานะครับ พิเศษรอยจานหลวงปู่รับประกันจานแท้นะครับ เพราะว่าพี่ประสานเป็นคนพื้นที่นะครับ เข้าถึงหลวงปู่ได้นะครับ ก็นี่เลยเดี๋ยวแกะให้รับชมกันองค์แรกนะครับ นี่ครับกล่องเป็นแบบนี้ก็จะมีเช่นน้ำมันว่านจะน้ำมันก็จะไม่ฉ่ำมากเท่าไหร่นะครับ แต่ว่ามีร่องรอยการแช่อยู่แน่นอนนะครับ นี่เลย เดี๋ยวจะลงกล้องให้รับชมกันนะฮะพิเศษรอยจานนะพี่นะพิเศษรอยจานหลวงปู่นะครับ จานแท้นะครับ นี่ เป็นเหรียญรูปไข่หลวงปู่หันข้างนะครับ หลวงปู่เปื้องเลขโค้ด run number 1751 พี่ด้านล่างก็จะเป็นชื่อรุ่นเหนือดวงนะครับ ตัวหนังสือเป็นสันเป็นแท่งเส้นสายรายละเอียดถือว่าชัดเจนมาก แช่น้ำมันว่านนะครับ นี่เลยแช่ว่านนะครับ รุ่นนี้นะฮะเนื้อนี้บูชาได้ที่วัดเท่านั้น นะครับ ของผมรับประกันแท้ตลอดชีพนะครับ ด้านหลังนะฮะดูนะฮะน้ำมันฉ่ำๆเลย อายุ 87 ปีนะครับ วัดพังดานพี่ จังหวัดพัทลุงครับ พี่บ่าวเอ้ย นะครับ เห็นรอยจานหลวงปู่ไหมครับ นี่ถ่ายตอนกลางคืนหน่อยนะครับพี่นะ นี่รับประกันจานแท้นะครับ จานรวยแท้เลยนะครับ รอยจานหลวงปู่ชัดเจนมากนะครับ เป็นหลวงปู่หันข้างนะครับ เป็นเหรียญเหนือดวงพี่นะครับ จะสร้าง 2567 เท่ากับพ.ศ. ปีการจัดสร้างเลยนะครับ มีมาแบ่งปัน2เหรียญพี่ ถ้ายังอยู่นี่ก็ผมก็จะเก็บนะครับ เพราะว่าผมมีรอยจานหลวงปู่มีรุ่นแรกนะพี่นะ หลังเสือนะครับ หลังเสือหรือขี่เสือนี่แหละรุ่นแรกพี่นะครับ รอยจานพี่จานรวยของแท้2027พี่ ท่านใดสนใจนะครับ 0614301993 ของดีไม่มีกักครับท่านครับ แบ่งปันเหมือนเดิมพี่ เหนือดวงนะครับ หรือว่าจะเป็นเนื้อทองแดงธรรมดาพี่ แล้วก็จะเป็นชุดกรรมการก็ยังเหลืออยู่นะครับ สนใจโทรมาสอบถามได้ก็จะมีทองแดง เขาเรียกอะไรทองแดงรมดำพี่หลวงปู่เปื้องนะครับ แล้วก็ทองแดงผิวรุ้งนะครับ ถือว่าสร้างน้อยมากรุ่นนี้นะครับ ก็โทรมาสอบถามรายละเอียดได้นะครับ 0614301993 นะครับ ของเพิ่งมาถึงคือนี่เลยสองเหรียญนี้ก็เลยมาลงกล้องให้รับชมกันนะครับ เป็นจานรวยนะครับ รับประกันจานแท้ 100% นะครับ รับประกันพระแท้เหรียญแท้ 100% บูชาจากวัดพี่ประสานปานเพชร ขออนุญาตเอ่ยชื่อพี่ชายที่น่ารักนะครับ ก็แบ่งปันมานะครับ 0614301993 หลังไมค์มาได้เลยพี่ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ท่านใดผ่านมาเจอคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งพี่เจอกัน ตอนแรกว่าจะ3 นาทีไม่ได้แล้วยาวๆเลยพี่ เอาที่ไหวนะครับ เอาที่ไหวพาราขออนุญาตนะครับ คุยกันหลังบ้านนะครับสำหรับพารานี้นะครับ เป็นรอยจานแท้ 100% นะพี่นะนะครับฝากไว้อีกหนึ่งรายการพี่รายการพิเศษรอยจานหลวงปู่นะครับ 0614301993 นะครับ เจอกันพอหอมปากหอมคอพี่ ไปแล้วนะครับ สวัสดีนะครับ มากับฝนวันนี้นะครับ ไปเร็วมาเร็วพี่สวัสดีครับ